การกลับมาครั้งนี้มันมีความกดดันนะกับ
คำว่านาคีเนี่ย
ตำแหน่งนาคีกับเจ้าแม่นาคี
ไม่นะคะ จะ คือทุกๆผลงานเราก็เหมือนมีความรู้สึกนี้อยู่แล้ว แต่ไม่เรียกว่าความกดดันมันเป็นเหมือนความตั้งใจมากกว่าว่าเราจะสามารถใส่พลังงานความenergy ทั้งในแง่ของการเป็นนักแสดงแล้วก็ความเชื่อได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทุกครั้งที่ต้องกลับมาเป็นรับบทเจ้าแม่นาคีอะ
ค่ะ
พลังมันแบบว่าพลังงานมวลแบบต่างๆมัน
กลับมา
ไหลสู่ร่างกายเราไหม
กลับมานะ คือเหมือนแค่แบบเราได้มาอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เคยร่วมงานกันแบบ energy ทุกคนรวมถึงการบวงสรวงวันนี้ด้วย เราก็รู้สึกถึงบรรยากาศเดิมๆ แต่ว่ามี energy ใหม่ๆ ที่แบบ อยากกลับมาทำให้มัน มีความสนุกในการถ่ายทำแล้วก็รวมไปถึงส่งพลังงานดีๆไปให้คนดูด้วยอะไรเงี้ย
คิดว่าบทบาทครั้งนี้มันจะสร้างปรากฏการณ์อะไรอีก
เราก็ทำเต็มที่อะค่ะ แต่ว่าทุกคนมาด้วย energy ที่แบบตั้งใจทำ แล้วก็อย่าง ที่เต้าได้อ่านบทเต้าก็รู้สึกว่าสนุกมาก รู้สึกแบบอุ๊ย พี่ออฟสามารถแบบเล่าแบบนี้ให้มันน่าตื่นเต้นและต่อให้เป็นเรื่องราวที่เล่าถึงเรื่องอดีต หรือว่าเรื่องที่เป็นตำนาน แต่ก็ยังมีความใหม่ทั้งในเรื่องของ นักแสดงแล้วก็รวมถึง เรื่องของบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เผื่อแฟนๆจะสับสนอยากจะให้แต้วบอกว่าครุฑากับนายครุฑานาคีครั้งเนี้ยจะไม่ใช่ภาคต่อของ
แล้วใน part
โอเค
นาคีหนึ่งนาคีสอง
ใช่ค่ะครุฑานาคีภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ได้แบบเป็นภาคต่อ ของภาคที่แล้วนาคีสองหรือว่าละครเลย คือคนที่ไม่เคยดูก็สามารถแบบดูได้สนุกมาก
อืม แล้วใน part ของสิ่งที่มองไม่เห็นนะเราได้มีการเริ่มสัมผัสหรือมีการสื่อสารยังไงว่าเราจะกลับมารับบทนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างวันเนี้ยมีการบวงสรวงแต่ว่าก็เป็นการแบบว่าเบิกฤกษ์ขอเข้ามาขออนุญาตในการแบบ มารับบทนี้ แล้วก็เป็นการเหมือนกับตั้งจิตว่าเราจะมาตั้งใจทำสิ่งนี้ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวเราเองคาดหวังในตัวเราเองไหมกับบทที่ได้ครั้งนี้เอง
แน่นอนอยู่แล้วอ่ะก็อยากทำให้ดีที่สุดค่ะ
อันนี้คืออ่านบทเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่าง
อ่านเป็นเรื่องย่อตื่นเต้นอะหมายถึงมันมีความตื่นเต้นที่จะแบบค่อยๆดูว่าคือไม่ใช่โฟกัสแค่ว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนแต่มันคือเหมือนกับว่า ดูว่าเล่าแบบไหนใคร มีอะไรซ่อนอยู่ในแต่ละคำพูดอะไรเงี้ยเลยค่อยๆอ่าน
อืม
แต่เหมือนพี่ออฟก็ยังซ่อนอะไรไว้ให้กับที่พวกเรายังไม่รู้อีกเยอะเหมือนกันสำหรับนักแสดงเองนะ
ใช่ ใช่ก็จริงๆก็มีอยู่ในบทแล้วแหละถ้าได้อ่านก็รู้แต่ว่าแค่แต่ว่าพี่ออฟเขาเหมือนน่าจะอันนี้เดานะเหมือนแบบน่าจะตั้งใจทำกับมันมากด้วยความเป็นพี่ออฟอะแล้วเต้าคิดว่าด้วยทั้งประสบการณ์แล้วก็ความเข้าใจในชีวิตความเข้าใจในพุทธศาสนาแล้วก็รวมถึงตำนานที่ถ้าพี่เขาจะเล่าอะไรเขาศึกษาจริงๆอะแต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่เขาแบบยังไม่อยากจะ
อ๋อเหรอ
เล่าออกมาให้หมดอยากให้ทุกคนไปรับรู้แล้วก็สัมผัส ในหนังในตอนที่ตีตั๋วเขาไปดูมากกว่า
จริงๆแต้วจำวันแรกได้ไหมที่พี่ออฟบอกว่าจะสร้างโปรเจกต์นี้แล้วมาบอกว่าให้แต้วกลับมารับบทเป็นพญานาคเหมือนเดิมเขาพูดยังไงบ้าง
ไม่พูดอะไรเลยก็เป็นแบบป้าปูโทรมาแล้วเต้าก็แบบโอเคแน่นอนรับอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือแต้วว่า
อืม
พี่ออฟเขาอยากจะเหมือน ให้คือพี่ออฟพูดเสมอว่าแบบการทำภาพยนตร์หรือละครมันคือเหมือนการทำงานร่วมกันแล้วแต้วคิดว่า เขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่อยากจะแบบปล่อยออกมาแต่เขาอยากจะให้แบบผ่านนักแสดงทุกอย่างให้มันพร้อมจริงๆตามสมความตั้งใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาร่วมงานกับพี่ออฟเป็นยังไงบ้าง
รอคอยตลอดแบบว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะได้ คือตั้งแต่ที่ ถ่ายภาพยนตร์เรื่องที่แล้วจบไปหรือว่าล่าสุดที่เคยทำก็เฝ้าคิดตลอดว่าเออเมื่อไหร่เราจะมีโอกาสได้กลับมาจะกลับมาในรูปแบบไหนละครหรือหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีแล้วก็แบบเป็นโอกาสที่ดีที่ได้กลับมาเล่า ใน part ของความเป็นนาคีแต่ว่าก็ในช่วงเวลาใหม่ๆต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเหมือนแบบมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีนึงอะไรเงี้ย
ก่อนที่มันจะเข้าฉายกดดันเรื่องรายได้ไหมแต้ว
เพราะว่าที่ผ่านมามัน
มันก็ ทุกคนก็จับตาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็แต้วว่าใน part ของแต้วเองที่เป็นนักแสดงแล้วก็ทำให้เต็มที่แล้วแต้วว่าทุกคนก็ทำให้เต็มที่ในแต่ละ part ของแต่ละคน
ต้องมูหนักเลย
ต้องมูให้หนักไหม
ไม่เชิงมูอ่ะก็แต้วว่าอ่ะอย่างวันเนี้ยก็คือเป็นการแบบเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเราขอขมาแล้วอะไรเงี้ยคง
คือบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ใช่เป็นใน feel นั้นมากกว่าค่ะ
เรียกว่าขอพรช่ำ
หรืออาจจะมูอยู่แล้วก็เลยไม่คิดว่าหนัก
อ๋อเพราะว่ามูตลอดก็เลย
ที่ผ่านมามูหนักตลอด
เออแล้วก็ปกติมันก็ปกตินี่อะไรอย่างเงี้ยแต่หลายคนอาจจะแบบเออก็หนักนะอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้
แยกไม่ออกว่าเอ้ยนี่เรียกมูหรือว่าเรียก อ่ะเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ค่ะ
พี่ออฟแจ้งมา
อ่ะก็นี่ก็ปลายปีแล้วก็ปีหน้าแน่ๆแต่ไม่รู้เมื่อไหร่คงขอเวลาดีกว่าแต่ว่า จะได้
ๆเพราะ CG อีกอะไรอีกเนาะ
post production CG
เอออันนี้จะเกิดขึ้นเกิดหลังหรือว่าระหว่างที่เรากำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว
ต่าง
ระหว่างอยู่แล้วเพราะว่ามันน่าต้นปีมกราแล้วแหละ
ๆระว่างอยู่แล้วค่ะระว่างอยู่แล้วค่ะ
เออ แต่ก็ไม่กระทบใดๆเออ
ก็ไม่กระทบ
ไม่กระทบกับคอเจ้าสาวใช่ไหม
เพราะว่าเออ
ก็ไม่
สถานที่ถ่ายทำน่าจะแบบ กลางแดดใดๆ
ไม่ใช่พารากอนแน่นอนค่ะ
บุกป่าฝ่าดง
เออบุกป่าฝ่าดงแน่นอน
แต่ก็บอกว่า CG อยู่อาจจะสตูดิโอหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้
อ๋อ
อ๋อก็คือถ่ายตรง
อันนี้ก็แอบหวังไว้เมื่อกี้ก็สตูดิโอสตูดิโอสตูดิโอ
คือถ่ายตรงนั้นไปก่อนถ่ายใน มุกาไปก่อนอย่างนี้เหรอ
สตูดิโอไปก่อน
สตูดิโอสตูดิโอ
เออ มีการขอมีการขออย่างนี้ด้วย
ค่ะ
ถามเรื่องงานแต่ง
อุ้ยเล่น
เออเอาอัปเดต
กูถามไปแล้วไงที
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะคืบหน้าไหมล่ะอาทิตย์เนี้ย
ฮะ
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งผ่านไปแล้ว
อาทิตย์แล้วคืบแล้วอาทิตย์นี้คืบไหม
ใช่
อ๋อ
เออ
อาทิตย์
คนเพิ่ง
อาทิตย์สอง
อาทิตย์หนึ่ง
ถามเมื่อเสาร์
นี้เลยนะ
ผ่านไป
ที่แล้วเสาร์นี้ผ่านไป
เช็คอะ
มันก็ต้องได้ตามงานเออ
ก็ค่อยๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆเพราะว่าตอนแรกคิดว่ามีเวลาแต่สักพักก็เอ๊ะเวลามันก็ค่อยๆไล่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาก็น้อยลง
หายไป นี่ไงเพราะ ว่า หนังก็ต้องถ่าย
อืม
เจ้าสาวก็ต้องเป็น
อืม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมอยู่แล้ว
ไม่พอก็ต้อง
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
<laughs> เอ้ยมันก็ต้องพร้อมใช่พร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้ว
เออ
พร้อมพร้อมมาก
เขาขออยู่แล้วเหรอเนาะ
ฮะ
เขาขอแล้วอะ
วิใช่สิเราพร้อมอยู่แล้วมาค่ะมาเลย มาเลย
อันนี้บอกอะไรอยู่
บอกตัวเอง
อ๋อ โอเคแต้วขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย